พวกผมไม่ได้เป็นโจทก์และจำเลยในคดีนี้ แล้วก็ไม่ได้เป็นทนายด้วย ความสามารถและเนื้อหาในการต่อสู้คดีเป็นเรื่องของโจทก์และจำเลย มันผลอย่างไรถ้าจะถามคนรับผิดชอบ ต้องไปถามคนที่เป็นฝ่ายโจทก์ซึ่งศาลยกฟ้อง นั่นคือหนึ่งประเด็น พวกผมไม่ได้ทำประเด็นนี้
ปานเทพถามว่าทนายเดชาทำไมแพ้คดีก็ตอบง่ายๆว่าศาลมองว่าแตงโมเดินไปตกน้ำเสียชีวิตนี่คือแพ้ครับแล้วก็พยานหลักฐานก็มาพยานหลักฐานของตำรวจแล้วก็การฟ้องกันฟ้องอัยการทนายเดชาก็เป็นทนายของโจทก์ร่วมแค่นั้นเองนะครับที่แพ้ก็เพราะอะไรศาลเห็นว่าแตงโมเดินไปท้ายเรือแล้วก็ตกก็เรียกยอมเสี่ยงภัยคือเป็นความผิดของแตงโมเองแค่นั้นเองไม่มีใครฆาตกรรมครับนะปานเทพรู้ว่าใครฆาตกรรมเห็นเหตุการณ์หรือไงอ่ะพาไปส่งศาลเนี่ย นะไม่มีครับจบแล้ว
พวกผมเนี่ยสงสัยว่ากระบวนการยุติธรรมมีการบิดเบือนไหมก่อนถึงศาล เราก็จะไปดูที่เนื้อความตรงนั้นและเสาะแสวงหาความเป็นจริงเพื่อไปย้อนกลับในประเด็นตั้งแต่แรกว่ามีการช่วยเหลือกันไหมนั่นคือประเด็นหลักของพวกเราดังนั้นเราไม่ได้สนใจนะครับว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงเพราะเป็นเรื่องระหว่างโจทก์และจำเลยซึ่งเราไม่อาจจะก้าวล่วงเข้าไปได้แต่เราจะรู้ว่าเขาเต็มใจสู้กับประเด็นที่เราสงสัยหรือเปล่าหรือไม่ต่อสู้เลยเราก็เห็นจากคำพิพากษาครับ
ไอ้นักอาชญาวิทยาก็ไปบอกอะไรโอ้โห แกก็อ้างทฤษฎีอะไรไปมันยกฟ้องเพราะอะไรเพราะตำรวจชั้นผู้ใหญ่นี่ก็ไปไงไปรู้จักกับแซนนักอาชญาวิทยาเขาไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ฟังแล้วก็ตำรวจชั้นผู้ใหญ่มีผลประโยชน์ขัดกันใช้ภาษาฝรั่งว่า conflict of interest ไม่มีสำนึกแล้วก็พูดลอยๆแต่ฟังแล้วก็คืออะไรอ่าก็คือแซนนักอาชญาวิทยานะ
พวกผมไม่เชื่อตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ดังนั้นตั้งแต่ต้นทานหรือว่าต้นน้ำของคดีเนี่ย พวกเรามีข้อสงสัยอยู่แล้วเมื่อไม่เชื่อเช่นนั้นแล้วการที่ศาลจะทำการยกฟ้องในคดีประมาทพวกเราก็ไม่แปลกใจเพราะพยานหลักฐานเป็นไปตามการสู้ของโจทก์และจำเลยวันนี้ยังสับสนกันเลยครับว่าตกลงเดินไปท้ายเรือตกน้ำหรือจะ ยังยืนยันว่าไปปัสสาวะท้ายเรือ อยู่เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ เราจะเห็นก็ต่อเมื่อเห็นคำพิพากษาเท่านั้นอย่าลืมว่าถึงแม้ผมจะพูด ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะสื่อมวลชนก็ตามนะครับ แต่ก็เรียนให้ทราบว่าเราไม่เคยเข้าไปฟังในการให้คำชี้แจงใดๆในในคำพิพากษาหรือในประเด็นการสืบสวนสอบสวนในชั้นศาลแม้แต่ครั้งเดียว เช่นเดียวกันศาล ก็ไม่เคยนำสิ่งที่เราพูดมาเนี่ยมาพิจารณาอยู่แล้วเพราะท่านต้องพิพากษาเป็นไปตามพยานหลักฐานเฉพาะคู่ความที่เขาสู้กัน
เพราะฉะนั้นเมื่อศาลเขาตัดสินแล้วว่าแตงโมเดินมาท้ายเรือแล้วก็ตกไปเสียชีวิต ปานเทพกับ ดี เอส ไอ จะไปทำคอนเทนต์ต่อว่าโอ้เป็นคดีฆาตกรรมมีบาดแผลอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างเนี่ยมันไม่ได้แล้วเพราะข้อเท็จจริงมันยุติศาลตัดสินแล้วว่าเดินไปท้ายเรือแล้วก็ตกไปตายเองจบ ศาลใช้คำว่า ยอมรับความเสี่ยง ในคำพิพากษาเขียนไว้ชัดว่ายอมรับความเสี่ยงคือยอมรับความเสี่ยงว่าเดินไปตรงนั้นมันอันตราย ไปนั่งฉี่ไปอะไรต่างๆมันมีโอกาสตกท้ายเรือ นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่ปานเทพ บอกว่าเป็นเรื่องฆาตกรรมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงและปานเทพก็ควรจะให้เกียรติศาลบ้าง คุณอาจจะไม่ให้เกียรติทนายเดชาไม่ให้เกียรติอัยการไม่ให้เกียรติตำรวจคุณจะให้ควรให้เกียรติศาลบ้างเมื่อศาลตัดสินแล้วควรเคารพนะปานเทพนะ นะไม่เชื่อก็ปรึกษาสนธิดูแล้วกันลูกพี่ เขาเคยมีคดีเยอะ เคยอยู่ข้างในมาก่อน นะ เคยอยู่ข้างในเรือนจำมาก่อนลูกพี่เขาจะรู้นะครับว่าการอยู่ในเรือนจำไม่มีความสุขหรอกเชื่อถามลูกพี่สนธิดู เพราะฉะนั้นควรจะให้เกียรติศาลอาจจะไม่ให้ไม่ให้เกียรติตำรวจ ไม่ชอบตำรวจไม่ชอบอัยการนะเออบอกนะเออบอกว่าทนายเดชาอัยการตำรวจ นะกลัดกระดุมผิดเม็ดอะไรต่างๆนะครับนะก็คุณอาจจะไม่ให้เกียรติผมไม่ให้เกียรติตำรวจไม่ให้เกียรติอัยการอยากให้เกียรติศาลหน่อยนะปานเทพ
ผมไม่เคยกังวลครับเพราะผมรู้ว่าผมทำถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย นะครับที่มั่นใจในทุกประโยคเพราะว่าผมก็เชื่อว่าผมทำโดยสุจริตและเป็นธรรมที่สุดแล้วสำหรับในฐานะสื่อมวลชนที่ทำหน้าที่ในการวิพากษ์วิจารณ์และแสวงหาความเป็นจริงผมไม่กลัวอยู่แล้วครับตราบใดที่เราไม่ได้ทำผิดกฎหมาย เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่าเข้าข่ายกระทำความผิดก็ฟ้องได้ครับเพราะผมผ่านอาชีพสื่อมวลชนมานานนะครับคดีที่ถูกฟ้องก็มีแต่ไม่เคยแพ้สักคดี
ในเมื่อแตงโมเดินไปตกท้ายเรือมันก็ไม่มีคดีฆาตกรรม นะแบบที่คุณบอกอะไรนี่มีคนจะพาแตงโมไป ขายบริการสี่แสนห้าแสนเสียลอยอยู่บนเรือเสียสมพงษ์มีพิรุธคนนั้นมีพิรุธต่างๆแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือ นะเออนะครับอะไรต่างๆก็ศาลบอกแล้วตรงแตงโมอยู่บนเรือ นะแล้วก็ตัดสินแล้ว ว่าแตงโมเดินอยู่บนเรือแล้วเดินไปท้ายเรือแล้วตกก็จบแล้วคุณจะบอกว่าแตงโมไม่อยู่บนเรือกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยระวัง นะโดยทั่วไปโดยมารยาทสื่อมวลชนศาลตัดสินแล้วเขาจะไม่วิจารณ์แล้วจบแล้วเขาถือว่าจบ นะศาลบอกตกท้ายเรือก็ท้ายเรือนี่คุณยังตกหัวเรืออยู่ระวังนะ ระวังนะนะครับนะในเมื่อศาลตัดสินแล้ว
บังเอิญว่าผมได้คำพิพากษาฉบับเต็มแล้ว นะครับในคดีนี้ แล้วก็ได้มาอ่านจนกระทั่งทบทวนแล้วก็เห็นว่าน่าจะนำเสนอเป็นส่วนหนึ่งในการสรุปให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ว่าการที่ศาลท่านพิพากษามาแล้วเนี่ยเราจะเดินหน้าคดีนี้อย่างไร โดยภาพรวมแล้วเนี่ย ในภาคประชาชนดำเนินคดีความกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในข้อหาว่ามีเจ้าหน้าที่บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยมิชอบเพื่อช่วยเหลือคนบนเรือหรือไม่นี่คือเป้าหมายหลักเลยนะครับ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเราจะสนใจที่กระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ของคำพิพากษา ในกระบวนการเหล่านี้เนี่ยเราเห็นชัดเจนว่า โจทก์และจำเลยไม่ปฏิเสธในเรื่องสาเหตุการตายของคุณแตงโมว่าเป็นการเดินไปที่ท้ายเรือปัสสาวะและตกเรือเสียชีวิต แล้วก็โดนใบพัดเรือทั้งโจทก์และจำเลยไม่มีใครคัดค้านประเด็นนี้เลย ทิศทางก็เลยทำให้ศาลต้องพิพากษาได้เฉพาะคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายประเด็นเดียวแล้วประมาทก็แปลว่าต้อง ไม่ได้เจตนา และถ้าประมาทก็ทำได้เฉพาะ คนที่มีหน้าที่ตามพระราชบัญญัติการเดินเรือน่านน้ำทะเลไทยนะครับซึ่งหมายถึงว่า ลงโทษได้เฉพาะคนเกี่ยวข้องกับการขับเรือหรือควบคุมเรือเท่านั้นไม่เกี่ยวกับผู้โดยสาร ศาลท่านก็เห็นว่าเรื่องนี้ก็เลยเป็นเหตุทำให้ยกฟ้องในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ในคดีนี้ นะครับ ไม่มีสิ่งที่เรากำลังร้องขอหลายเรื่องแสดงว่าตั้งแต่ตำรวจอัยการนะครับอาจจะไม่ได้นำเสนอขึ้นสู่ในชั้นศาลหลายประเด็น แต่โดยรวมก็เพื่อทำให้ข้อหาที่ว่า มีการ ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นกระดุมเม็ดแรกที่ทางตำรวจและอัยการตัดสินใจว่าเดินหน้าคดีนี้สาระสำคัญก็ยังคงเป็นอยู่ประเด็นเดิมครับ ประเด็นที่ภาคประชาชนสนใจ และมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็คือบาดแผล บาดแผลที่เกิดขึ้นจับกับขาขวาด้านใน ไม่ได้มีการกล่าวถึงเลย ในคำพิพากษาฉบับนี้ ก็แปลว่าทั้งโจทก์และจำเลยไม่ได้ติดใจ แต่พวกเราติดใจ นะครับหรือแม้กระทั่งรูปถ่าย ที่คุณอัจฉริยะชนะคดีในคดีหมิ่นประมาทเนี่ย ในเวลาเดียวกันเลยเนี่ยนับได้ห้าคน ทางคดีหลักเนี่ยมีฝ่ายอัยการโจทก์ ทั้งโจทก์และจำเลยไม่มีใครคัดค้าน เห็นพ้องต้องกันว่าเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีมีคนบนเรือหกคน ก็แปลว่าข้อเท็จจริงมันต้องมีอันใดอันหนึ่งเป็นเท็จครับ และการเป็นเท็จเป็นจริงก็ไม่ควรจะฟังแค่ปากใดปากหนึ่งจะต้องพิสูจน์ด้วยนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นเราก็เห็นข้อ เนื้อหาต่างๆที่เกิดขึ้น ในคำพิพากษาฉบับเต็ม และก็ยังมีความมั่นใจว่ามีหลายประเด็นที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในการพิจารณาในชั้นอัยการหรือตำรวจหรือมีก็มีการตัดทิ้ง นะครับในประเด็นที่เราสงสัยนะครับพวกผมไม่เชื่อตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ดังนั้นตั้งแต่ต้นทานหรือว่าต้นน้ำของคดีเนี่ย พวกเรามีข้อสงสัยอยู่แล้วนะครับเมื่อไม่เชื่อเช่นนั้นแล้วการที่ศาลจะทำการยกฟ้องในคดีประมาทพวกเราก็ไม่แปลกใจเพราะพยานหลักฐานเป็นไปตามการสู้ของโจทก์และจำเลย นะครับดังนั้นการจะอุทธรณ์หรือไม่สำหรับพวกผมเป็นสิทธิ์ของคุณแม่พวกเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเพราะเราไม่ใช่ทนายฝั่งนั้น เขาต้องรับผิดชอบตัวเขาเอง ผลงานที่เกิดขึ้นก็เป็นฝีมือทนายและอัยการทั้งนั้นนะครับที่ต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองนะครับพวกเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเราสงสัยในกระบวนการยุติธรรมต่างหากที่ผ่านมาว่า มีความผิดปกติหรือไม่เราสนใจประเด็นนี้และก็จะเจาะประเด็นนี้ให้ดีที่สุดต่อไปครับแต่ก็ยังเชื่อมั่นว่าทาง ดี เอส ไอ เขากระตือรือร้นที่จะทำคดีนี้ต่อและก็รู้อยู่แล้วว่าคำพิพากษาต้องออกมาทิศทางนี้ ก็คือยกฟ้องคนบนเรือทั้งหมด สามคนลงโทษในข้อหาเบา นะครับที่ไม่ใช่เป็นโทษหนักนี่นะครับหนึ่งราย เราก็คาดการณ์ทำนองนี้อยู่แล้วเพราะว่าต้นเรื่องของการยื่นเนี่ย มันเป็นคดีประมาท ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งเราเห็นข้อพิรุธมากกว่านั้นเราก็มีหน้าที่พิสูจน์ว่ากระบวนการยุติธรรมก่อนหน้าที่ที่จะถึงศาลนั้นน่าจะมีความผิดปกติครับ
เนี่ยคนที่ฟังมาเนี่ย เอฟ ซี ปานเทพกับอัจฉริยะเยอะยังไงฝากลุงอัดกับกับลุงสนธิลูกพี่แล้วก็ฝากปานเทพเปิดทันทีครับถ้าเปิดนี่โอ้โห ป่านนี้ชนะและคดีเมื่อไหร่จะเปิดทันทีเนี่ยตอนนี้อันนี้ศาลก็ตัดสินเรียบร้อยแล้วเปิดทันทีนะครับ หลักฐานเด็ดคลิปเลยนะเห็นกำลังกรีดขาอยู่เลยผลักตกหัวเรือเลยครับแล้วก็มีเสี่ยสมพงษ์มีใครตะใครมีเอาแตงโมไปขายสี่แสนเสี่ยคนไหนอะไรคือเปิดทันทีมันไม่เปิดไง พอไม่เปิดนี่ก็แตงโมตายฟรีเลยจนหลายๆหลายๆคนออกมาโพสต์โอ้ แตงโมตายฟรีแล้วครับหาคนผิดไม่ได้ แซนมันรวยพอมันรวยมันก็ซื้อตำรวจได้พวกมันหมดคนนั้นคนนี้ไอ้นักอาชญาวิทยา นักอาชญาวิทยาก็ไปบอกอะไรโอ้โห เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะมีผลประโยชน์ขัดกันนักอาชญาวิทยานะแกก็อ้างทฤษฎีอะไรไป นะนะว่าทำนองว่าอะไรคดีเนี้ยมันยกฟ้องเพราะอะไร เพราะตำรวจชั้นผู้ใหญ่นี่ก็ไปไงไปรู้จักกับแซนนักอาชญาวิทยาเขาไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ฟังแล้วก็ตำรวจชั้นผู้ใหญ่มีผลประโยชน์ขัดกัน นะใช้ใช้ภาษาฝรั่งว่า conflict of interest ไม่มีสำนึก นะตำรวจพวกนี้ไม่มีสำนึกก็ไปนะแล้วก็พูดลอยๆแต่ฟังแล้วก็คืออะไรอ่าก็คือแซนนักอาชญาวิทยานะว่าเนี่ยตำรวจชั้นผู้ใหญ่นี่ก็รู้จักกับแซน แล้วก็ช่วยแซนนะนะเป็นพวกเดียวกัน นะไม่ควรมาสอบสวนเพราะเป็นพวกเดียวกันนี่นักอาชญาวิทยาเขาว่านะผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่านักอาชญาวิทยาหรือว่านักใส่ร้ายคนก็ไม่รู้ ก็กลายเป็นว่าคดีนี้แพ้เพราะว่าตำรวจไปช่วยเหลือคนบนเรือจริงๆนะครับถ้าตำรวจช่วยเหลือคนบนเรือผมไปช่วยแซนนะ แล้วก็ลุงอาจกับปานเทพมีหลักฐานเด็ดนะเนี่ยที่ผมดูข่าวในทวิตเตอร์เนี่ยสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะอันนี้คุยกันฮาๆวันอาทิตย์ ถ้าเปิดหลักฐานเด็ดเนี่ยแตงโมไม่ตายฟรีเลยเมื่อไหร่จะเปิดนาทีนะฝากลุงอาจกับปานเทพนะครับนี่โมโห นะแตงโมเสียชีวิตมา สามสี่ ปีแล้วคุณก็ทำคอนเทนต์มานานแล้วเปิดนาทีนะครับอันนี้ก็ฝากไว้